อยากจะทราบตอนที่พี่ตุ้มได้มาแจมกับพี่เอกมันกับพี่แหลม
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเขาเป็น VIP กันอยู่
ครับ
โด่งดังมาก
ใช่เขาคือ VIP เนี่ยเขามีมานานแล้วอย่างที่บอกว่ารูปเขาเนี่ยติดอยู่ในห้องผมรูปวงดังๆนะในนั้นอ่ะจะมีวงไทยอยู่2วง
อืม
VIP กับ Heavy Mountain พี่ชายก็จะเล่าให้ฟังอยู่ว่า2วงเนี่ยฝีมือมากในยุคนั้นนะฮะที่พี่ชายเคยรู้จัก แล้วก็ผมมีโอกาสได้แจมกับพี่มันกับพี่แหลมเนื่องจากพี่มันกับพี่แหลมเนี่ย มีอยู่ครั้งเคยมาห้องซ้อมของคุณหมูที่เขาเสียไปแล้วนะคุณหมูพีทเนี่ยอันนี้แกมาซ้อมเราก็ดีใจก็รู้ว่ามีประวัติศาสตร์แล้วห้องซ้อมนี้พี่มันมากับพี่แหลมพี่แหลมหิ้วหัวแอมมา หิ้วเสร็จเลิกซ้อมพี่ชายพาพี่แหลมไปดื่มกันต่ออะไรกันต่อนะฮะก็รู้สึกเป็นเกียรติหลังจากนั้นเนี่ยมีโอกาสอยู่ครั้งที่แบบว่า คุณหมูชวนผมไปเที่ยวพัทยา ไปก็ไปพบคุณหมูผมก็ไปกับพี่ชายไปรถทัวร์กันเราก็ลุยๆกันแบบวัยรุ่นเด็กๆนะฮะไปแล้วก็พออาบน้ำท่าห้องคุณหมูเสร็จข้ามไปแล้วไปโอ้โหตื่นเต้นมากไปบาร์แบบที่พี่แหลมกับพี่มันเล่นแกก็แสดงกันอยู่โอ้แสงไฟผมจำได้ผมตอนนั้นมันก็ถือว่าเป็นสิ่งแปลกตาผมไฟสวยไฟสีชมพูไฟแดงไป เข้าไปก็เจอเขาเล่นกันอยู่เสร็จแล้วหมูก็คงจะไปแนะนำบอกว่านี่เพื่อนมาจากกรุงเทพ เคยเล่นกีตาร์อยู่อะไรเนี่ยด้วยกัน ก็ได้รับเกียรติพี่แหลมก็เลยเชิญขึ้นไปแจมกีตาร์ด้วย นะฮะผมขึ้นไปเนี่ยด้วยอาการที่บอกตรงๆว่ามันก็สั่นนะเราไปเจอรุ่นใหญ่ขนาดนั้นน่ะเคยเป็นแบบเขาเรียกว่าอยู่ในโปสเตอร์ <laughs> ปูชนียบุคคลของพวกเรานะฮะ ก็คือ ขึ้นไปอ่ะพี่แหลมก็ลงมา นั่งดื่มเบียร์นะฮะข้างล่างแกก็นั่งดูเราก็โอ้โหเหมือนแบบอาจารย์ใหญ่นั่งอยู่ข้างล่างด้วยเราก็ต้องเล่นด้วยเก่งสิครับ
เกรงไหมคะ เกรง
เราก็หัวเกรียนขึ้นไปเลยตอนนั้นก็แบบผมเรียนร.ด.ด้วยฮะตอนนั้นยุคนั้นจะผมเกรียนแล้ว พี่มันก็อยู่ข้างหลังอ่ะหมูก็อยู่ข้างๆยืนใกล้พี่มันที่สุดพี่มันถามเฮ้ย มึงจะเล่นอะไรอ่ะเล่นเพลงอะไร เราก็สั่นเลยครับ Little Wing ครับ Little Wing
เกรงนะเกรงบารมี
ใช่บารมีมา Little Wing ก่อนเลยเราก็บอกว่า อ่ะมึงขึ้นมาเลยพี่มันพูดคำแรกเขาจำได้มึงขึ้นมาเลยผมก็ ขึ้น Little Wing มา การแสดงก็ผ่านไปด้วยสวยไม่สวยไม่รู้แต่เล่นยากมากกีตาร์พี่แหลมตัวนั้นมันเหมือนกับมันเพี้ยนอ่ะคอแกมันเพี้ยนเพี้ยนไงไม่รู้อ่ะแต่แกเล่นของแกได้อ่ะและหลายคนที่เล่นกีตาร์พี่แหลมก็จะบอกแบบนี้ว่ากีตาร์พี่แหลมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ แกเล่นได้คนเดียวของแกกีตาร์อะไรไม้ฝาโลงอะไรของแกก็ไม่รู้ไอ้ตัวนั้นน่ะประวัติความเป็นมาไม้ลงผีอะไรแกนั่นน่ะ
ไม่ฝ่าโลง
ก็น่าจะเป็นทรงเหมือนคล้ายๆ Explorer นะคล้ายๆ Gibson Explorer ผมก็เล่นผ่านไปหลังจากนั้นมีเพลงอะไรด้วยนะรู้สึกจะมีอีกเพลงแต่ผมจำไม่ได้แต่จำได้แม่นคือ Little Wing เพราะว่า ตกใจไงพี่มันดุอ่ะพี่มัน เฮ้ยมันจะเล่นอะไร ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยก็ผ่านไปได้พี่แหลมไม่ยอมขึ้นไงพอเพลงจบเพลงแรกปุ๊บแกก็แบบว่า ต่อเลยต่อเลยเราก็อ่ะเหรอพี่อ่ะก็ต่อเล่นต่อ
อ่ะก็ เท่ากับว่าตอนนั้นพี่แหลมลงมาพี่ตุ้มขึ้นไปเล่นแทนแล้วก็พี่มันเล่นด้วย
พี่ ใช่ ใช่พี่มันยังตี
อ๋อถ้าเกิดเป็นการแจมเหมือนแจมเต็มวงเลยเนาะ
แจม ใช่ไป featuring กับเขาอ่ะอย่างนั้นแหละแต่เพียงแต่ว่าพี่แหลมแกก็ดีใจไงไม่ใช่ดีใจที่ผมดีใจว่าแกได้ลงไปนั่งดื่มไง
อื ม
<laughs> ใครเล่นก็เล่นไปเลยเล่นไปเลย
เล่นต่อเพลงเร็ว
ครับก็เล่นต่อเพลงเร็วแต่จำไม่ได้จะเป็น Rock and Roll หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ Red Set หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ประทับใจไหมคะวันนั้น
โอ้โหก็ถือว่าไปเที่ยวนั้นถือว่าคุ้มฮะแล้วเราก็ลุยๆไปพี่น้องสองคนพี่ตุ๊แล้วก็ผมไป
อืม
แล้วก็เหมือนกับค้างหรือเปล่าไม่รู้มันชีวิตมันเหมือนลุยไปจนทั้งดึกเลยแล้วก็กลับมีรถทัวร์รอบแรกก็กลับอะไรเงี้ยฮะแบบนั้น อันนั้นคือวันที่ประทับใจที่สุดที่ได้เจอพี่เอกมันกับพี่แหลมเป็นครั้งแรก